นายกฯอนุทินนะครับก็สั่งให้คณะรัฐมนตรีเนี่ยทบทวน มติครม.ของรัฐบาลอุ๊งอิ๊ง ที่ผ่อนปลนเรื่องแรงงานกัมพูชาที่ตกค้างอยู่ในเมืองไทย แล้วหมดอายุการทำงานใบอนุญาตการทำงานหมดอายุ นะรัฐบาลอุ๊งอิ๊งเนี่ย อนุโลมให้ไม่ผิดกฎหมายคือให้ทำงานต่อได้ โดยอัตโนมัติแต่รัฐบาลนายกฯอนุทินเมื่อวานประกาศเลยให้ครม.ทบทวนเรื่องนี้ใหม่แปลว่าอะไร ถ้า แรงงานเขมรคนไหน นะไอใบอนุญาตทำงานหมดอายุ คุณผิดกฎหมายส่งกลับอย่างเดียวเลยนี่เป็นการแสดงท่าทีที่ขึงขังที่กัมพูชาก็ตกใจนะตกใจนะแล้วก็ยังปากดีอยู่เหมือนเดิมว่าเรายึดมั่นทุกตัวอักษร นะ คือเอาไปเอามาไอ้เวทีข้อตกลงเซ็นปฏิญญากันเนี่ยมันก็เป็นแค่เวทีสร้างภาพ ของผู้นำกัมพูชาให้ชาวโลกเห็นว่าเออเขาก็เป็นนะเป็นผู้ดีเหมือนกันนะเป็นประเทศที่มีอารยะพูดฟังเหตุฟังผลรู้เรื่องพูดภาษาคนรู้เรื่อง ไม่ใช่คนบ้านป่าเมืองเถื่อนนะ คือไอ้สร้างภาพแบบนั้นทุกประเทศมันทำได้หมดแต่ถึงเวลาการปฏิบัติจริงๆอีกเรื่องหนึ่งกัมพูชาทำในสิ่งที่ตรงกันข้าม นะแล้ววันนี้เนี่ยนะครับก็ เป็นข้อพิสูจน์แล้วนะครับว่าข้อตกลงที่มาจากลมปากของผู้นำกัมพูชา ลายเซ็นของเขา ไม่มีความหมายใดๆทั้งสิ้นไม่ควรค่าแก่การยึดถือใดๆทั้งสิ้น คือที่พูดนี่ไม่ได้ว่าเรากระหายสงครามอยากจะไปรบพุ่งอะไรต่างๆ แต่มันไม่จบไงครับคุณผู้ชมครับเราก็มีเสียงบอกแล้วเราจะต้องสูญเสียขาแขนของทหารของเราอีกเท่าไหร่ นะเราถึงจะ หมดปัญหาเหล่านี้นะครับ